สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่อง YouTube สวดมนต์เที่ยววัดตามอำเภอใจ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดกาหลงที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งการเดินทางถ้าเพื่อนๆขับรถมาจากจังหวัดกรุงเทพนะครับ ผ่านจังหวัดสมุทรสาครมา วิ่งตรงมาเรื่อยๆ ถึงตำบลกาหลงนะครับผม วัดจะอยู่ทางซ้ายมือ เราก็จะยูเทิร์นเข้าทางคู่ขนานนะครับ เราก็จะขับตรงมาเรื่อยๆครับผม ซึ่งขับมาสักประมาณ100 เมตร เราจะเห็น ทางขวามือจะเห็นป้ายชื่อวัดอยู่นะครับ เป็นสีน้ำเงิน เราก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปทาง ตามถนนเลยนะครับผม นี่นะครับผม ป้ายสีน้ำเงินด้านบนจะเป็นชื่อวัด ครับหลังจากเราเลี้ยวขวาเข้ามาแล้ว เราก็จะขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ประมาณ 2-3 กิโลเมตร ได้ขับตรงมาเรื่อยๆ เราก็จะถึงตัววัดนะครับที่เราจะไปกัน ซึ่งเมื่อก่อนวัดกาหลงเนี่ยจะยังไม่ได้ตั้งเป็นวัดนะครับ แต่จะเป็นสำนักสงฆ์ ซึ่งตามประวัติแล้วเนี่ยจะมีพระภิกษุรูปหนึ่งธุดงค์มานะครับ จากกรุงเทพผ่านมาทางสมุทรสาคร ก็คือหลวงปู่สุด สิริธโร ซึ่ง ชาวบ้านแถบนี้เกิดศรัทธาเลื่อมใสนะครับ จึงนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ และหลังจากนั้นหลวงปู่สุดก็จะได้พัฒนา สำนักสงฆ์นี้ให้ขึ้นชื่อเป็นวัดกาหลง ซึ่งเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับผม ครับหลังจากขับรถมาประมาณ 2-3 นาที เราก็จะถึงวัดกาหลงแล้วนะครับผม ด้านซ้ายมือเพื่อนๆเลี้ยวเข้าไปได้เลยครับ มีป้ายชื่อวัดอยู่ด้านหน้าครับ เดี๋ยวผมจะขับรถไปจอดทางด้านในนะครับผม แล้วเราจะมาดูกันว่าที่วัดกาหลงเนี่ย จะมีอะไรให้เรากราบสักการะบูชากันบ้างนะครับผม ครับผมจอดรถแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในนะครับ เริ่มจากป้ายวัดกาหลงเลยนะครับ ไม่ผิดวัดแน่นอนครับผม เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูที่วัดกาหลงเนี่ย มีอะไรให้เราสักการะบูชา มากเลยครับ นี่ผมมานี่ป้ายนะครับผม มันจะมีงาน ประจำปีนะครับวันที่ 31 มีนาถึง 2 เมษายนนี้ แต่พอดีผมมาก่อน นะครับ ก็เลยยังไม่มีงานนะครับผม นี่ผมเดินเข้ามานะครับผมเดินเข้ามาจากหน้าวัด ที่แรกที่ผมจะพาเพื่อนๆไป กราบสักการะบูชากันนะครับผม ด้านซ้ายมือนี่ครับผม เพื่อนๆเห็นป้ายกันแล้วนะครับผม ครับด้านซ้ายมือนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปกราบนมัสการพระสรีรางคาร ของหลวงปู่สุด นะครับ จะอยู่ด้านบนนี้เดี๋ยวเราเดิน ขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งหลวงปู่สุดได้ละสังขารอย่างสงบนิ่ง ด้วยสิริอายุ 81 ปี เมื่อปี 2545 นะครับ และทางวัดเนี่ยได้จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพ แต่เผาไม่ไหม้นะครับ ซึ่งด้วยเหตุนี้จึงได้อัญเชิญสังขารหลวงปู่สุด มาประดิษฐานในโลงแก้ว บนศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับ เพื่อให้ญาติโยมได้กราบบูชา สังขารหลวงปู่สุดกันนะครับผม ซึ่งอยู่ด้านใน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไป ชมดูกันเลยนะครับผม นี่ด้านหน้าจะมีหลวงปู่สุด ให้เรากราบไหว้ก่อนนะครับนี่ผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในเลยนะครับผม นี่ครับ ทางด้านหน้าเราจะเห็นแล้วนะครับ เป็นโลงแก้ว ที่บรรจุสังขารหลวงปู่สุดไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะครับ เพื่อนๆก็มากราบสักการะบูชากันได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ซึ่งสังขารหลวงปู่สุดจะอยู่ในโลงแก้วด้านบน นะครับ ทางวัดก็ ให้เราขึ้นมากราบสักการะบูชากันได้นะครับ นี่นะครับก็จะมีพานพุ่ม วางอยู่ด้านหน้า ซึ่งเราก็กราบ ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นรูปหลวงปู่สุดอยู่ด้านซ้ายมือ ด้านบนในโลงแก้วก็จะเป็นสังขารหลวงปู่สุดนะครับผม นี่ทางด้านขวามือนี้ก็จะมีรูปของหลวงปู่สุดวางอยู่นะครับผม นี่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูทางด้านข้างนะครับ นี่ทางด้านนี้ก็จะมีเป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่สุดนะครับ อีกที่หนึ่งที่เราจะมากราบสักการะบูชาท่านได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นให้เรามากราบสักการะบูชา นี่นะครับ ด้านซ้ายมือ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ หลังจากเรากราบสรีระสังขารหลวงปู่สุดแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีจุดตรงไหนที่จะให้เรากราบไหว้บูชากันได้อีกนะครับผม นี่นะครับทางด้านนี้ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับศาลาการเปรียญ ที่เราไปกราบสรีระหลวงปู่สุดเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ก็จะมีโบสถ์อยู่ด้านนี้ ซึ่งเพื่อนๆมาทำบุญ ดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบ สักการะบูชา พระพุทธรูปหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันในโบสถ์ด้านขวามือนี้นะครับผม นี่นะครับ ผมเดินขึ้นมาแล้วครับ โบสถ์สวยงามมากเลยครับผมเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูด้านในนะครับว่าจะมีพระพุทธรูปหรือว่าพระอะไรให้เรากราบไหว้บูชากันบ้างนะครับ ผมพาเพื่อนๆเข้ามาทางด้านในแล้วนะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นที่ให้เรา จุดธูปจุดเทียน แล้วกราบบูชาด้านหน้านี้นะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆก่อนแล้วผมจะมากราบอีกทีนึงนะครับนี่ทางด้านซ้ายมือ ก็จะมีตู้ให้เราทำบุญ นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปทางด้านใน นี่นะครับ ด้านซ้ายก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับให้เรา มาปิดทองกัน นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ทางด้านบน เพื่อนๆจะเห็นแล้วจะมีจิตรกรรมฝาผนัง นะครับประวัติของ พระพุทธเจ้านะครับให้เรามาดูกัน นี่ครับทางด้านขวามือ องค์แรกที่เห็นนี่ก็จะเป็นหลวงพ่อทอง วัดเขาตะเคราของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆมาปิดทองกันได้ ส่วนองค์ตรงกลางนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพุทธชินราชของจังหวัดพิษณุโลก นะครับ สวยงามมากครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีประชาชนมาปิดทองกันเยอะมากเลยนะครับเนี่ยทองจนจะปิดองค์ท่านไปหมดแล้วนะครับ นี่ผมจะพาด้านในนี้ก็จะมีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง ให้เรามาปิดทอง กราบสักการะบูชากันนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆมากันได้เลยนะครับผมบอกได้คำเดียวว่ามาวัดกาหลง คุ้มจริงๆครับ นี่ทางด้านขวามือเพื่อนๆจะเห็นแล้ว ก็จะเป็นหลวงพ่อบ้านแหลม ของจังหวัดสมุทรสงคราม นะครับนี่ เราก็อาจจะไม่ต้องไปถึงจังหวัดสมุทรสงครามนะครับมากราบที่วัดกาหลงนี้ก็ได้ นะครับนี่ผมให้เพื่อนๆดู มีหลายองค์ให้เรากราบสักการะบูชา และปิดทองกันเยอะเลยนะครับ ครับ ทางด้านใน องค์นี้ก็จะเป็น หลวงปู่สุดนะครับ อยู่ตรงกลางนี่เลยนะครับ เพื่อนๆก็มากราบสักการะแล้วมาปิดทองกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปด้านบน ซึ่งเป็นพระประธานอยู่ในอุโบสถนี้นะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่แดงนะครับ ซึ่งประวัติคร่าวๆของหลวงปู่แดงเนี่ย จะถูกอัญเชิญมาจากวัดร้างในเขตกรุงเก่าอยุธยา นะครับ ซึ่ง อัญเชิญมาเป็นพระประธานอยู่ที่นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เพื่อนๆมาชมกันได้เลยในโบสถ์ สวยงามมากครับผม นี่นะครับ ผมเดินลงมาแล้วทางด้านนี้ ทางด้านขวามือก็จะเป็นพระศิวลี นะครับ มาให้เรากราบสักการะบูชากันมาปิดทองกันนะครับ นี่พระศิวลี ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็น หลวงพ่อโสธร นะครับ ของจังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปไกลถึงจังหวัดฉะเชิงเทรามากราบไหว้ที่นี่ได้เลยนะครับผม ส่วนองค์กลางที่เป็นองค์ยืนนี่ก็จะเป็นหลวงพ่อสำริด ของวัดนาโคก ของสมุทรสาครนี่เองนะครับ ก็จะมีให้เรากราบที่นี่ด้วยนะครับ ส่วนด้านขวามือ ก็จะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงของจังหวัดนครปฐม เห็นไหมครับ มาที่นี่คุ้มไหมครับเพื่อนๆ มีทั้งเกจิอาจารย์ แล้วก็พระวัดดังๆ มาให้เรากราบไหว้บูชาปิดทองกัน ส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโต วัดบางพลีใน จังหวัดสมุทรปราการ วัดบางพลีในหรือวัดบางพลีใหญ่ในนั่นนะครับ ที่เรารู้จักกัน นี่นะครับ อยู่ด้านหน้า เพื่อนๆมากราบสักการะบูชาปิดทองกันได้นะครับ นี่เพื่อนๆจะเห็นว่าทอง จะเต็มองค์ท่านไปหมดแล้วนะครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่ามีประชาชนมา กราบสักการะบูชากัน เยอะ นะครับ เพื่อนๆมากันได้เลยนะครับ นี่ผมให้เพื่อนๆดู บรรยากาศรอบๆ สวยสวยมากจริงๆเลยครับผม ครับ นี่คือไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของวัดกาหลง ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปกราบสักการะบูชากันนะครับ คือรูปปั้นหลวงปู่สุดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโบสถ์ที่ผมพาเพื่อนๆไปไหว้พระเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินลงมาแล้วจะพาเพื่อนๆไป ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าถามว่าหลวงปู่สุดมีชื่อเสียงโด่งดังมาจากอะไร เพื่อนๆที่ไม่เคยติดตามเรื่องเกจิอาจารย์ของพระต่างๆอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะเคยดูหนังเรื่องตี๋ใหญ่ ซึ่งเป็นจอมโจรชื่อดังในอดีต หลวงปู่สุดนี่แหละครับที่เป็นพระอาจารย์ของตี๋ใหญ่ ทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ โดยคำล่ำลือกันว่า ท่านเป็นคนมอบเครื่องรางของขลังให้ตี๋ใหญ่ ซึ่งทำให้ตี๋ใหญ่รอดพ้นแคล้วคลาดจากการถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ในขณะนั้นจับกุม และหลวงปู่สุดท่านยังเป็นเกจิอาจารย์ต้นตำรับยันตะกล้อ ที่มีพุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรี ซึ่งยันตะกร้อนี้นะครับเป็นยันที่หลวงปู่สุด ได้จัดทำขึ้นมาด้วยการปลุกเสก ลงคาถาอาคม โดยใช้ภาษาขอม เขมร และลาว ซึ่งเป็นที่ได้รับความนิยมจากบรรดาสานุศิษย์เป็นอย่างดีเลยนะครับ ครับองค์ใหญ่มากเลยนะครับหลวงปู่สุดเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ เพื่อนๆมากราบสักการะบูชากันที่วัดกาหลง อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครได้เลยนะครับซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพมากการเดินทางก็สะดวกนะครับ ผมให้เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆขององค์พ่อ นี่นะครับ ใหญ่มากครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนี่ด้านข้างก็จะเป็นโบสถ์อีกหลังหนึ่งนะครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบๆขององค์ พ่อหลวงปู่สุด นี่นะครับ สวยงามใหญ่มากครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศรอบๆเดินออกมาด้านนี้ก็ด้านหน้านี่จะมีบทสวด ของหลวงปู่สุดนะครับ เพื่อนๆมาสวดด้านหน้านี้ก็ได้นะครับมากราบสักการะบูชาด้านหน้านี้ นะครับ ส่วนทางด้านนี้หลังจากที่เรา กราบสักการะบูชาหลวงปู่สุดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้วนะครับเดินเลยมาทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชม คลองสุนัขหอนนะครับ นี่เดินฝั่งตรงข้ามนี่เดินเลยเข้ามาด้านในของวัดเลยนะครับด้านซ้ายมือก็จะมีศาลาอยู่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับเดินเข้ามาจนสุดวัดเลยนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็น คลองสุนัขหอน นะครับ ซึ่งจะไหลจากจังหวัดสมุทรสงครามมาจังหวัดสมุทรสาคร นะครับด้านนี้นี่นะครับบรรยากาศรอบๆ ซึ่งคลองสุนัขหอนเนี่ย จริงๆเป็นคลองสายหนึ่งนะครับที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนในจังหวัดสมุทรสาคร กับแม่น้ำแม่กลอง ในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นที่ตั้งชุมชน และเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญมากนะครับใน2จังหวัดนี้นะครับ ครับที่ริมคลองนี่ก็จะมี เห็นแล้วยังครับไก่ครับ แล้วก็มีจระเข้นะครับที่ มีชาวบ้านนำมาสักการะ นะครับซึ่งทางนี้ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับจะมีศาลตั้งอยู่ อีกหนึ่งที่นะครับผม เป็นศาล คุณพ่อปู่ปากคลองนาขวางนะครับ ซึ่งศาลนี้เป็นศาลใหม่ที่สร้างเมื่อปี 2541 นะครับก็มีชาวบ้านในพื้นที่มาไหว้สักการะกันนะครับผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูใกล้ๆครับ นี่นะครับศาล ซึ่งถ้าเพื่อนๆเดินมาชมบรรยากาศของคลองสุนัขหอนแล้วจะมากราบสักการะบูชาที่องค์ พ่อปู่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมอีกที่หนึ่ง นะครับ ซึ่งดูแล้วก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับมีชาวบ้านมาไหว้กันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบๆ นี่นะครับส่วนด้านข้างๆนี่ก็จะเป็นศาลคุณพ่อปู่ปากคลองนาขวางเป็นศาลเก่านะครับศาลนี้จะสร้างมาก่อนสร้างมาปีพ.ศ. 2513 นะครับ นี่นะครับก็มีชาวบ้านมากราบไหว้สักการะบูชากันนะครับผม นี่นะครับเป็นปากคลองนะครับคลองสุนัขหอน ครับท้ายนี้ช่อง YouTube สวดมนต์เที่ยววัดตามอำเภอใจ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ ส่วนคราวหน้า ผมจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระเที่ยววัดไหน เพื่อนๆติดตามกันได้นะครับส่วนถ้าเพื่อนๆท่านใดจะให้ผมไปที่วัดไหนที่ผมไปได้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม แล้วผมจะพาท่านไปสวดมนต์ไหว้พระกันนะครับ ท้ายนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับผม